ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวต้นชั่วโมงประจำวันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2563 เวลา 8 นาฬิกา โดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ ผู้ว่าการททท.เผยโครงการคนละครึ่งช่วยส่งเสริมเราเที่ยวด้วยกัน คนจองวันละ 60,000 ห้อง คาดเต็ม 5 ล้านห้อง เดือนธันวาคมนี้ เตรียมเสนอศบศ.เพิ่มสิทธิ์ห้องพักอีก 1-2 ล้านห้อง นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เปิดเผยว่าททท.จะเสนอที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจหรือศบศ.ในวันที่ 2 ธันวาคมเพื่อพิจารณาเพิ่มสิทธิ์ห้องพักในโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่รัฐร่วมจ่ายให้ 40% อีก 1-2 ล้านห้อง หลังจากล่าสุดพบว่าเมื่อรัฐบาลมีโครงการคนละครึ่งได้ส่งผลให้การใช้สิทธิ์ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันวิ่งฉิวไปด้วยเพราะคนนำสิทธิ์ใน2โครงการไปใช้สนับสนุนกันจะเห็นได้จากในสัปดาห์นี้มีบางวันที่มีผู้จองห้องพักสูงถึง 60,000 ห้องจึงคาดว่าจำนวนห้องพักในโครงการทั้งสิ้น 5 ล้านห้องจะหมดภายในเดือนธันวาคมนี้โดยณวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมามีสิทธิ์ที่ยังคงเหลืออยู่ 1.13 ล้านห้องอย่างไรก็ตามแม้จะเสนอเพิ่มจำนวนห้องพักอีก 1-2 ล้านห้องจะยังอยู่ภายใต้วงเงินเดิมที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติมาให้ 20,000 ล้านบาทจึงไม่ได้ขอวงเงินเพิ่มโดยขณะนี้ในโครงการได้ใช้วงเงินไปประมาณ 4,954 ล้านบาทโดยราคาห้องพักเฉลี่ยต่อคืนที่ประชาชนจองอยู่ที่ 2,784 บาทขณะเดียวกันททท.จะเสนอให้ศบศ.พิจารณาเอาร้านค้าในโครงการคนละครึ่งที่มีกว่า 800,000 ร้านค้าเข้ามาอยู่ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันซึ่งปัจจุบันมีร้านค้าอยู่ 64,790 ร้านค้าเพื่อให้ผู้ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันซึ่งจะได้รับแจก e-คูปองที่ใช้จ่ายค่าอาหารหรือค่าท่องเที่ยววันละ 600-900 บาทต่อห้องพัก1คืนในวันที่เดินทางเข้าพักสามารถนำไปใช้ในร้านค้าของคนละครึ่งที่มีจำนวนมากกว่าได้ด้วยโดยที่ผ่านมามีผู้ได้รับคูปองอาหาร 782,568 ราย มียอดใช้จ่าย 3,200 ล้านบาท แบ่งเป็นยอดรวมจ่ายของประชาชน 1,849 ล้านบาท และยอดใช้จ่ายผ่านคูปองของรัฐ 1,153 ล้านบาท รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กระทรวงสาธารณสุขตั้งเป้าปี 2565 ลดจำนวนผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังลง 30% แนะเลี่ยงกินหวานมันเค็ม นายแพทย์กิติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนแผนการป้องกันและควบคุมโรคไม่ติดต่อ 5 ปี พุทธศักราช 2560 ถึง 2564 ได้เห็นชอบการขับเคลื่อนนโยบายเร่งรัดการป้องกันและควบคุมโรคความดันโลหิตสูงและโรคเบาหวาน โดยตั้งเป้าหมายภายในปี 2565 ให้คนไทยลดการบริโภคน้ำตาลและโซเดียมลง 30% คือลดอาหารหวานมันเค็มลง เพิ่มการออกกำลังกายและมีกิจกรรมทางกาย ประชาชนมีความรอบรู้ด้านสุขภาพพร้อมรับทราบตัวเลขที่บ่งชี้สุขภาพและระดับความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อได้แก่ภาวะอ้วนโดยค่าดัชนีมวลกายหรือ BMI ไม่ควรเกิน 23 ความดันโลหิตสูงไม่เกิน 120/80 มิลลิเมตรปรอทระดับน้ำตาลในเลือดไม่เกิน 100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรโดยสามารถประเมินความเสี่ยงของตนเองผ่านแอปพลิเคชันไทย CV Risk Score นอกจากนี้จะลดผู้ที่เป็นโรคเบาหวานหรือความดันโลหิตสูงที่ไม่รู้ว่าตนเองเป็นลง 50% และผู้ที่ป่วยเข้ารับการรักษาสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและระดับความดันโลหิตได้เกินครึ่งที่ประชุมยังเห็นชอบมาตรการป้องกันควบคุมโรคไม่ติดต่อระดับองค์กรโดยให้มีแกนนำด้านสุขภาพเพื่อจัดมาตรการเสริมสร้างสุขภาพระดับองค์กรในทุกหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนและแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนองค์กรรอบรู้ด้านสุขภาพป้องกันควบคุมโรคไม่ติดต่อระดับกรมโดยบุคลากรในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขต้องได้รับการตรวจสุขภาพประจำปีจัดโรงอาหารทุกกรมเป็น Healthy Canteen จัดอาหารทางเลือกเพื่อสุขภาพจัดสถานที่และสร้างบรรยากาศให้บุคลากรในสังกัดเพิ่มกิจกรรมทางกายและมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอส่งเสริมและสนับสนุนบุคลากรลดละเลิกการสูบบุหรี่และเลิกการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีผลิตผ้าใยกล้วยบัวหลวงสู่สินค้าโอท็อปปทุมธานีช่วยรักโลกใส่สบายสร้างรายได้ให้แก่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านแสงตะวัน
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สาครชนสาครคณบดีคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหัวหน้างานวิจัยผ้าใยกล้วยบัวหลวงสินค้าโอท็อปจังหวัดปทุมธานีเปิดเผยว่าผ้าใยกล้วยบัวหลวงเป็นงานวิจัยต่อเนื่องที่สร้างความยั่งยืนให้กับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านแสงตะวันณศูนย์ส่งเสริมอาชีพวัดไก่เตี้ยจังหวัดปทุมธานีปัจจุบันผ้าใยกล้วยบัวหลวงเป็นผ้าประจำจังหวัดปทุมธานีมีจุดเริ่มต้นจากการพัฒนาระบบการจัดการเชิงพื้นที่ด้วยการใช้นวัตกรรมเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการของเสียและสร้างมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์ในเขตพื้นที่จังหวัดปทุมธานีได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสววิจัยการพัฒนาเส้นใยกล้วยในงานแฟชั่นเครื่องแต่งกายและเคหะสิ่งทอเนื่องจากต้นกล้วยหอมทองและต้นกล้วยน้ำว้าเหลือทิ้งหลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตจำนวน 30,000 ตันต่อปีจึงนำกาบและก้านใบกล้วยมาปั่นเป็นเส้นด้ายมีคุณสมบัติเด่นในด้านความแข็งแรงและเงามันมีผิวสัมผัสและน้ำหนักเบาคล้ายผ้าขนสัตว์ทำให้สวมใส่สบายจึงนำมาต่อยอดทอเป็นผืนผ้าและผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกายและเคหะสิ่งทอถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านแสงตะวันและเข้ามาพัฒนาลวดลายของผ้าใยกล้วยอย่างต่อเนื่องเช่นผ้าใยกล้วยยกดอกลวดลายหางไก่หางไก่เตี้ยเนื่องด้วยทางศูนย์อยู่ภายใต้วัดไก่เตี้ยและพัฒนาเส้นด้ายให้แข็งแรงสามารถเป็นเส้นด้ายยืนได้อีกด้วยณัฐพลดีอุดทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงาน
Education First จัดอันดับประเทศเชี่ยวชาญทักษะภาษาอังกฤษ พบไทยอยู่ที่ 89 จาก 100 ประเทศ จัดอยู่ในระดับต่ำมาก เว็บไซต์ Education First หรือ EF หน่วยงานนานาชาติในด้านการฝึกภาษา เผยดัชนีทักษะภาษาอังกฤษ Global Ranking of Country and Region 2020 จากผลการสำรวจผู้ใหญ่จำนวน 2.2 ล้านคนใน 100 ประเทศและภูมิภาค พบประเทศไทยอยู่อันดับที่ 89 ถูกจัดให้อยู่ระดับต่ำมาก รั้งท้ายในภูมิภาคอาเซียน กับประเทศเมียนมา ซึ่งอยู่อันดับที่ 93 ส่วนประเทศที่มีทักษะภาษาอังกฤษอันดับ 1 ได้แก่เนเธอร์แลนด์ อันดับ 2 เดนมาร์ก อันดับ 3 ฟินแลนด์ อันดับ 4 สวีเดน อันดับ 5 นอร์เวย์ อันดับ 6 ออสเตรีย อันดับ 7 โปรตุเกส อันดับ 8 เยอรมนี อันดับ 9 เบลเยียม และอันดับ 10 สิงคโปร์ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กระทรวงการต่างประเทศเผยช่วงสถานการณ์โควิด -19 นำคนไทยกลับประเทศแล้ว 1.2 แสนคน ล่าสุดปลดล็อกให้นักท่องเที่ยวต่างชาติทุกประเทศเข้าราชอาณาจักรได้ นายธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศแถลงข่าวผลการดำเนินงานกระทรวงการต่างประเทศในการให้ความช่วยเหลือคนไทยในต่างประเทศในสถานการณ์โควิด -19 และการอำนวยความสะดวกคนไทยในต่างประเทศและชาวต่างชาติในการเดินทางกลับหรือเข้าประเทศไทยว่าตั้งแต่วันที่ 4 เมษายน ถึง 25 พฤศจิกายน 2563 กระทรวงการต่างประเทศร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอำนวยความสะดวกคนไทยกลับประเทศแล้วทั้งสิ้น 128,103 คนจาก 141 ประเทศแบ่งเป็นทางอากาศ 97,396 คนทางบก 28,700 คนทางน้ำ 2,007 คนและยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องทุกวันขณะที่เรื่องการอำนวยความสะดวกให้ชาวต่างชาติเข้าไทยได้มากขึ้นซึ่งในเดือนธันวาคม 2563 มีคนไทยที่ต้องกลับประเทศผ่านการดำเนินการของกระทรวงการต่างประเทศอีก 6,951 คนสำหรับประเทศต้นทางที่คนไทยเดินทางกลับประเทศมากที่สุด 10 อันดับแรกได้แก่ 1. มาเลเซีย 2. สหรัฐอเมริกา 3. เกาหลีใต้ 4. ไต้หวัน 5. ญี่ปุ่น 6. สหราชอาณาจักร 7. สวีเดน 8. เยอรมนี 9. ออสเตรเลีย และ 10 อินเดียด้านนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยังได้เสนอแนวทางส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่นระหว่างเดือนธันวาคม 2563 ถึงมกราคม 2564 สำหรับนักท่องเที่ยวประเทศตะวันตกโดยอยู่ระหว่างพิจารณาให้เข้ามาเป็นกลุ่มโดยเครื่องบินเช่าเหมาลำและให้กักตัวในรีสอร์ทหรือสถานที่ที่จะมาท่องเที่ยวเป็นที่พักที่มีความสะดวกสบาย รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเผยยอมไม่ได้กรณีมีนักเรียนใส่ชุดไปรเวทมาโรงเรียนย้ำทุกโรงเรียนมีระเบียบเครื่องแต่งกายชัดเจน นายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวถึงกรณีที่มีกลุ่มนักเรียนเชิญชวนให้งดการแต่งกายชุดนักเรียนแต่ให้ใส่ชุดไปรเวทมาโรงเรียนในวันเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ว่า ตนยอมให้เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นไม่ได้เนื่องจากแต่ละโรงเรียนมีกฎระเบียบเรื่องการแต่งกายที่ชัดเจนอยู่แล้วอีกทั้งขณะนี้กระทรวงศึกษาธิการได้รับฟังข้อเรียกร้องต่างๆและตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษาเรื่องนี้จากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งครูนักเรียนและผู้ปกครองซึ่งการปรับปรุงกฎระเบียบดังกล่าวอยู่ระหว่างการดำเนินการขอยืนยันว่ากระทรวงศึกษาธิการจะเปิดรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่ายแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกข้อเสนอที่เสนอมานั้นจะสามารถนำมาปฏิบัติได้ทันทีเพราะทุกเรื่องจะต้องมีการผ่านกระบวนการพิจารณาเพื่อศึกษาถึงความเป็นไปได้ในแนวทางการปฏิบัติข้อดีข้อเสียทั้งนี้ตนจะไม่ยอมให้มีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมากดดันกำหนดระยะเวลาในการดำเนินการเพราะที่ผ่านมากระทรวงศึกษาธิการได้มีกำหนดระยะเวลาในการดำเนินการเรื่องต่างๆอย่างชัดเจนซึ่งทุกฝ่ายควรจะรอให้กระบวนการต่างๆเหล่านั้นดำเนินการไปจนเสร็จสิ้นอย่างไรก็ตามแม้เรื่องชุดนักเรียนจะมีความสำคัญแต่ไม่ใช่สาระสำคัญทั้งหมดและอยากให้นักเรียนทุกคนสนใจเรื่องการปฏิรูปการศึกษาที่กำลังดำเนินการอยู่มากกว่า รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กรมการขนส่งทางบกเตือนการดัดแปลงไฟหน้าไฟท้ายรถมีความผิดตามกฎหมาย วอนประชาชนช่วยแจ้งเบาะแสมีสิทธิ์ได้รับเงินส่วนแบ่งค่าปรับ นางจันทิราบุรุษพัฒน์รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเปิดเผยว่ากรมการขนส่งทางบกได้รับข้อร้องเรียนจากประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนผ่านศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารและรับเรื่องร้องเรียน 1584 กรณีได้รับความเดือดร้อนจากรถที่มีการดัดแปลงไฟหน้าไฟท้ายรถให้เป็นแสงสีฟ้าหรือสีอื่นหรือทำให้มีความสว่างจ้ามากเกินเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดเนื่องจากแสงไฟลักษณะดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อผู้ใช้รถใช้ถนนสะท้อนเข้ากระจกมองข้างและกระจกมองหลังของผู้ขับขี่ที่อยู่ด้านหน้า หรือส่องเข้าตาผู้ขับขี่ที่ขับสวนเลนมาทำให้สายตาพร่ามัวและการแก้ไขไฟท้ายให้เป็นแสงสีฟ้าหรือแสงสีอื่นยังส่งผลรบกวนสายตาของผู้ขับขี่รถที่ขับรถตามหลังมาซึ่งอาจจะเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุที่ส่งผลต่อการบาดเจ็บที่รุนแรงและเสียชีวิตได้นอกจากนี้การกระทำดังกล่าวยังเป็นความผิดตามกฎหมายมีโทษปรับไม่เกิน 50,000 บาทโดยประชาชนสามารถช่วยแจ้งเบาะแสพฤติการการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติรถยนต์พุทธศักราช 2522 และพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกพุทธศักราช 2522 พร้อมหลักฐานเช่นภาพหรือคลิปวิดีโอบันทึกการกระทำความผิดชัดเจนวันเวลาสถานที่เกิดเหตุรายละเอียดรถทะเบียนรถรวบรวมแจ้งได้ที่ Line @1584DLT หรือทางแฟนเพจ Facebook 1584 ร้องเรียนรถโดยสารสาธารณะ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กระทรวงพาณิชย์สนับสนุนธุรกิจแฟรนไชส์ตั้งเป้าปี 2564 สร้างเครือข่าย 10,000 ราย นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยระหว่างเป็นประธานเปิดงานแฟรนไชส์สร้างอาชีพปี 2563 ที่กระทรวงพาณิชย์ระหว่างวันที่ 25-26 พฤศจิกายน 2563 ว่า กระทรวงพาณิชย์ได้ตั้งเป้าที่จะช่วยเหลือพี่น้องคนไทยให้มีธุรกิจเป็นของตนเองผ่านการลงทุนทำธุรกิจแฟรนไชส์เพราะสามารถทำเป็นอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้ดูแลครอบครัวและยังมีส่วนสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจฐานรากโดยตั้งเป้าหมายในปี 2564 จะสร้างเครือข่ายธุรกิจแฟรนไชส์ให้ได้ 10,000 รายจากธุรกิจตัวแม่ที่มีอยู่ 351 รายที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้เข้าไปสนับสนุนและผลักดันให้ได้เกณฑ์มาตรฐานสากลปัจจุบันมีผู้ประกอบการแฟรนไชส์ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการสนับสนุนส่งเสริมจำนวน 351 แฟรนไชส์มีขนาดการลงทุนตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักล้านบาท ต่ำสุดลงทุนเพียง 5,000 บาท ก็จะสามารถซื้อแฟรนไชส์ไปประกอบธุรกิจได้ โดยราคาสูงสุดของแฟรนไชส์จะอยู่ที่ 1.2 ล้านบาท สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเลือกขนาดการลงทุนที่เหมาะสมกับศักยภาพของตนเองได้ มีความหลากหลายของประเภทธุรกิจ ด้านนายทศพล ทังสุบุตร อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากล่าวว่าผู้ที่ต้องการมีธุรกิจเป็นของตนเองสามารถเลือกซื้อแฟรนไชส์ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าให้การส่งเสริมได้ ซึ่งปัจจุบันมีอยู่ 351 ธุรกิจ โดยธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม ถือเป็นธุรกิจดาวรุ่ง กำลังได้รับความนิยม ลงทุนแล้วมีโอกาสเติบโตสูง จึงขอเชิญชวนให้เข้ามาเลือกซื้อ และสามารถดูรายละเอียดได้ที่ www.dbd.go.th รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ ททท.ลุยแผนฟื้นฟูท่องเที่ยว 2 ปี คาดปี 2565 ทำรายได้รวม 2.5 ล้านล้านบาท กู้คืนได้ 80% จากปี 2562 ก่อนเจอวิกฤตโควิด ชี้ปี 2564 ปัจจัยด้านการท่องเที่ยวยังไม่มั่นคง นายยุทธศักดิ์สุภสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.กล่าวว่าททท.จะประชุมวางแผนเป้าหมายฟื้นฟูการท่องเที่ยวระยะเวลา 2 ปี ตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2565 เพื่อปลุกภาคการท่องเที่ยวไทย จากเถ้าถ่านให้เกิดใหม่เหมือนนกฟีนิกซ์หนุนปี 2565 โดยสามารถกู้รายได้รวมของการท่องเที่ยวให้กลับมาอยู่ที่ประมาณ 2.5 ล้านล้านบาท หรือคิดเป็น 80% ของรายได้รวมในปี 2562 ก่อนเจอวิกฤตโควิด-19 ซึ่งสร้างรายได้กว่า 3 ล้านล้านบาท ททท.ยังคงมุ่งผลักดันรายได้ตลาดท่องเที่ยวในประเทศปี 2564 ด้วยแนวคิดบังคับเที่ยวเช่น กระตุ้นกลุ่มจัดประชุมอบรมสัมมนาให้เดินทางมากขึ้น เพื่อปรับสมดุลระหว่าง demand และ supply โดยรายได้รวมท่องเที่ยวที่คาดว่าจะกลับมาเป็น 2.5 ล้านล้านบาทในปี 2565 จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวกลับมาเพียง 50% เมื่อเทียบกับปี 2562 และตลาดที่กลับมากลุ่มแรกน่าจะเป็นยุโรปที่จะเริ่มเข้ามา ช่วงกลางปี 2564 หลังมีความชัดเจนเรื่องวัคซีน ทั้งนี้ภาคการท่องเที่ยวจะยังเป็นเครื่องจักรสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนการเติบโตของเศรษฐกิจไทย โดยยังครองสัดส่วนประมาณ 20% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ หรือ GDP เหมือนก่อนที่จะเกิดโควิด-19 ส่วนการฟื้นตัวในปี 2564 คาดการณ์ว่ายังมีปัจจัยที่ส่งผลกระทบหลายอย่างทำให้ฟื้นตัวช้าจำนวนนักท่องเที่ยวปีหน้าอาจไม่มีการเปลี่ยนแปลง จึงถือเป็นปีแห่งการปรับฐานและฟื้นความเชื่อมั่นมากกว่า เนื่องจากตลาดใหญ่เช่นจีนได้ส่งสัญญาณชัดเจนว่าจะไม่สนับสนุนให้คนเดินทางออกจนกว่าจะมีความเชื่อมั่นว่าประชากรจีนได้รับวัคซีนและมีผลลัพธ์ที่ดีในการป้องกันโรคโควิด-19 รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กระทรวงคมนาคมเตรียมเชิญนายกรัฐมนตรีทดลองนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดง 14 ธันวาคมนี้ ยืนยันพร้อมเปิดทดลองใช้บริการฟรี เดือนมีนาคม 2564 นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าในวันที่ 14 ธันวาคมนี้ เวลา 9:30 น.ตนพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงคมนาคม เชิญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี พร้อมคณะรัฐมนตรีเยี่ยมชมและติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างสถานีกลางบางซื่อและในโอกาสนี้จะร่วมทดลองใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิตและบางซื่อตลิ่งชันจากสถานีบางซื่อไปยังสถานีดอนเมืองด้วยสำหรับการก่อสร้างสถานีกลางบางซื่อนั้นขณะนี้มีความคืบหน้าการก่อสร้าง 99.8% เหลือเพียงการตกแต่งภายในเล็กน้อยคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในเดือนมีนาคม 2564 พร้อมกับการทดสอบเดินรถเสมือนจริงซึ่งจะเปิดให้ประชาชนได้ทดลองใช้บริการโดยไม่เก็บค่าโดยสารก่อนจะเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ในเดือนพฤศจิกายน 2564 ซึ่งได้เน้นย้ำการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.พิจารณาค่าโดยสารให้เป็นธรรมและถูกที่สุดสถานีกลางบางซื่อจะเป็นศูนย์กลางการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะที่ใหญ่มากดังนั้นหากรฟท.วางแผนการพัฒนาพื้นที่ที่มีอยู่โดยรอบซึ่งมีจำนวนมากให้ดีโดยเฉพาะการทำพื้นที่เชิงพาณิชย์จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องการขาดทุนและหนี้สินให้กับรฟท.ได้ส่วนกรณีขอขยายวงเงินดำเนินการโครงการรถไฟชานเมืองสายสีแดงช่วงตลิ่งชันบางซื่อรังสิต งานก่อสร้างเพิ่มเติมหรือ VO ในสัญญาที่ 1 งานโยธาสำหรับสถานีกลางบางซื่อและศูนย์ซ่อมบำรุงเพิ่มเติมประมาณ 1,354 ล้านบาทประกอบด้วยค่าภาษีมูลค่าเพิ่มกว่า 3,000 ล้านและค่าก่อสร้างกว่า 6,000 ล้านนั้นขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังพิจารณาเรื่องข้อกฎหมายและสรุปรายละเอียดคาดว่าจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สาขาการจัดการคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนำนักศึกษาเข้าศึกษาดูงานบริษัทไทยไฟลท์เทรนนิ่งจำกัดเปิดประสบการณ์เรียนรู้ใหม่ด้านการให้บริการบนเครื่องบิน
สาขาการจัดการคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนำนักศึกษาสาขาวิชาการจัดการธุรกิจการบินหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตจำนวน 16 คนเข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการและศึกษาดูงานสถานประกอบการเพื่อเพิ่มพูนทักษะวิชาชีพของนักศึกษาและคณาจารย์หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตณบริษัทไทยไฟลท์เทรนนิ่งจำกัดบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนสำนักงานใหญ่สำหรับการศึกษาดูงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างบุคลิกภาพและศักยภาพด้านการบริการของคณาจารย์และนักศึกษาด้านการบินและเพื่อให้ได้รับความรู้ความเข้าใจทักษะจากการทดลองปฏิบัติจริงในภาพรวมของการบริการบนเครื่องบินห้องโดยสารเครื่องบินจำลองโดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทไทยไฟลท์เทรนนิ่งจำกัดภายใต้การกำกับของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนซึ่งได้รับใบอนุญาตการฝึกอบรมจากสถาบันการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยวราพรนามบุตรงานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทร.อีสานรายงาน
เยอรมนีขยายเวลาล็อกดาวน์ถึงวันที่ 20 ธันวาคมนี้หลังยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 พุ่งสูงต่อเนื่อง นางอังเกลาเมเคิลนายกรัฐมนตรีเยอรมนีเปิดเผยว่าเยอรมนีจะขยายเวลาการใช้มาตรการคุมเข้มเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ออกไปจนถึงวันที่ 20 ธันวาคมนี้โดยรัฐบาลได้เริ่มบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์บางส่วนเมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนและกำหนดในเบื้องต้นไว้ว่าจะบังคับใช้เป็นเวลา1เดือนจำนวนผู้ติดเชื้อในเยอรมนียังคงอยู่ในระดับที่สูงเกินไปซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวทำให้รัฐบาลยังไม่สามารถยกเลิกการใช้มาตรการล็อกดาวน์ที่กำหนดในเดือนพฤศจิกายน สถาบันโรเบิร์ตคอชหรือ RKI ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐบาลเยอรมันในการควบคุมโรคติดเชื้อเปิดเผยว่ามีผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 เพิ่มอีก 410 ราย ซึ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์ส่งผลให้ยอดรวมผู้เสียชีวิตณปัจจุบันอยู่ที่ 14,771 ราย ส่วนผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่เพิ่มขึ้น 18,633 ราย ส่งผลให้ยอดรวมผู้ติดเชื้อในประเทศพุ่งสูงขึ้นเป็น 961,320 ราย รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา 21 นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี